สวัสดีค่ะ อ้อมไฮโลนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้าใหม่นะคะ ต้อนรับปีใหม่ จับเสียงสูงต่ำนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวเล็กกระทัดรัดพกง่ายนะคะ จิ๋วแต่แรงนะคะ เดี๋ยวจะมาลองสาธิตดูนะคะ นี้สั้นๆนะคะ สั้นๆเล่นต่ำนะคะ 4 2 เอี่ยว หรือว่า 2 3 5 นะคะ ดูนะคะว่ามีไหมคะ โดนนะคะ นี้สั้นๆอีกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ต่ำนะคะ 4 2 เอี่ยว 2 3 5 โดน 3 2 นะคะ ทีนี้ยาวนะคะ แบบนี้ยาวเล่นสูงนะคะ 5 6 หรือว่า 4 5 6 มีไหมคะ 4 6 โดนนะคะ สั้นๆอีกแล้ว สั้นๆ 4 2 เอี่ยว 2 3 5 มีไหมเอ่ย มีนะคะ เอี่ยว อันนี้สั้นยาวนะคะ สั้นยาว สั้นยาวให้เล่น 5 2 เอี่ยว หรือว่า 4 2 เอี่ยวนะคะ สั้นๆนะคะ สั้นๆ เล่นต่ำนะคะ 4 2 เอี่ยว 2 3 5 โอเคนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามเบอร์อ้อมนะคะ 089 827 6455 นะคะ